สวัสดีครับทุกคนครับและในวันนี้ฮะอยู่กับโอ๊ตนะครับแล้วก็เชียงใหม่Love Home ฮะทุกคนฮะในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 2 ของโครงการเพลินจิตคอลิน่านะฮะใน EP แรกนะผมพาทุกท่านนะครับไปดูบ้าน type ขนาดกลางของโครงการนี้มากันแล้วนะครับชื่อบ้าน type Mezzo นั่นเองฮะถ้าใครยังไม่เคยดูนะเดี๋ยวโอ๊ตแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ฮะสามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับใน EP นี้ผมก็จะพามาดูบ้าน type ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับบ้าน type นี้เนี่ยชื่อบ้าน type Grosso นะฮะข้างหลังโอ๊ตนี่จะเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการครับแล้วก็ที่สำคัญใน EP นี้ผมจะพาไปดูบ้านที่เขาเปิดขายจริงๆเลยเป็นบ้านเปล่านะครับที่เขาเปิดขายอยู่ณปัจจุบันเลยแล้วก็ผมจะพาไปดูนะฮะตรงสวนหลังบ้านนะครับของโครงการเลยนะฮะว่าหลังบ้านนะฮะที่ไม่ติดใครนะแล้วก็เป็นสวนหลังบ้านเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็พื้นที่เขาเป็นยังไงด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้จักนะฮะโครงการเพลินจิตคอลิน่าว่าทำเลที่ตั้งเขาอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวโอ๊ตพาทุกท่านนะฮะไปดูเรื่องการเดินทางนะครับแล้วก็แผนที่ของเขากันก่อนได้เลยครับ
สำหรับการเดินทางมาโครงการเพลินจิตคอลิน่านะครับผมบอกเลยว่าง่ายมากๆนะฮะตั้งต้นจากสนามบินเชียงใหม่นะครับลงเครื่องมาปุ๊บนะครับขับตรงยาวมาทางเส้นถนนมหิดลนะครับหรือทางหลวง 1317 นะฮะขับเลยแยกดอนจันมานะครับเจอพอมเมด้าอยู่ทางซ้ายมือนะครับขับตรงมานะฮะผ่านตลาดเจริญเจริญนะครับแล้วก็ขับมานะฮะจะเจอตลาดศรีอรุณอยู่ทางซ้ายมือนะครับอีกประมาณสัก2กิโลเมตรนะครับก็จะเจอโครงการเพลินจิตคอลิน่าครับ
และตรงบริเวณที่โอ๊ตอยู่ตรงนี้นะฮะคือหน้าบ้านตัวอย่างนะครับของโครงการเพลินจิตคอลิน่านะฮะสำหรับบ้านนี้ชื่อบ้าน type Grosso นะฮะตัวบ้านนี้เนี่ยหน้าตาฟังก์ชันภายนอกเนี่ยจะหน้าตาคล้ายคลึงกันนะครับกับ type Mezzo เลยนะฮะแต่บ้านหลังนี้จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับแล้วก็ดีไซน์ภายนอกก็จะคล้ายกันนะครับใช้สีในกลุ่ม earth tone นะเหมือนกันนะครับดีไซน์ภายนอกเป็นแนว modern contemporary ผสมผสานนะฮะคือดีไซน์จะคล้ายกันเลยนะครับฟังก์ชันต่างๆก็จะค่อนข้างคล้ายกันนะตัวบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ดินนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 74 ตารางวาเป็นต้นไปนะครับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยอยู่ที่มาสัก200 ตารางเมตรนะครับมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเหมือนกันนะครับตรงส่วนบริเวณตรงนี้นะฮะคือส่วนของโรงจอดรถครับตรงบริเวณโรงจอดรถหน้าบ้านเนี่ยจะสามารถรองรับการจอดรถได้ 2 คันเหมือนกับ type Mezzo นะฮะและที่สำคัญนะครับเขาจะมีส่วนของประตูนะฮะประตูที่เข้าภายในบ้านจากส่วนของโรงจอดรถได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะห้องเก็บของเขาจะแตกต่างกันนะครับห้องเก็บของของ type Grosso เนี่ยจะอยู่ตรงส่วนของโรงจอดรถตรงนี้นะครับตรงผนังตรงนี้นะฮะแล้วก็เขาทำโรงจอดรถยื่นออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้สามารถรองรับการจอดรถได้ดีเลยนะครับถัดมานะครับจากบริเวณส่วนของโรงจอดรถนะครับก็คือจะเข้ามาภายในบ้านนะฮะก่อนเข้ามาในบ้านผมอยากให้เห็นตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้คือส่วนหน้าบ้านสิ่งที่ผมอยากจะโชว์เลยคือหน้าบ้านเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเขามีกระจกเยอะมากนะครับกระจกเยอะถึงตรงส่วนของโรงจอดรถเลยนะครับเป็นกระจกบานใหญ่นะตรงนี้3บานนะครับ เห็นไหมฮะทำให้ภายในบ้านเนี่ยแสงจะเข้าไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโล่งแล้วก็โปร่งขึ้นนั่นเองครับ ก่อนเข้ามาดูภายในบ้านครับผมให้ดูตรงนี้นะครับจากโรงจอดรถจะมี step ขึ้นมานะครับเป็นชานขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับบริเวณหน้าบ้านนะฮะแล้วก็เข้ามาภายในบ้านนะครับ ตรงนี้คือส่วนของทางเข้าบ้านหลักนะครับ ตรงโรงจอดรถเนี่ยมันมีทางเข้ารองอยู่แล้วนะครับอันนี้คือทางเข้าหลักเมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอส่วนของ living นั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวตามผมไปดูกัน ทุกคนฮะแล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ภายในบ้านนะครับของบ้านไทป์ Grosso นะฮะตรงส่วนนี้ที่โอ๊ตยืนอยู่ตรงนี้เลยคือโซนของ living ของตัวบ้านครับถ้าใครเคยดูบ้านไทป์ Mezzo นะฮะตัว EP แรกมาแล้วนะครับคุณเห็นอยู่แล้วนะว่า layout ของบ้านเนี่ยจริงๆจะใกล้เคียงกันเลยนะเหมือนกันเลยแหละนะครับเพราะว่าทั้งสองหลังเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับความหมายของบ้านหน้ากว้างคืออะไรครับคือด้านหน้าเนี่ยจะกว้างกว่านะครับจะมีขนาดเยอะกว่าในส่วนของด้านลึกนั่นเองนะครับอย่างเช่นบ้านไทป์ Grosso ตัวนี้นะฮะจะมีขนาดเนี่ยตัวหน้ากว้างครับประมาณสัก10 เมตรนะครับส่วนด้านลึกเนี่ยมาสัก 5-6 เมตรนะฮะทำให้ตัวนี้เขาเรียกบ้านหน้ากว้างเพราะว่าพอบ้านหน้ากว้างเนี่ยนะครับการจัดเรียง layout ของตัวบ้านเนี่ยก็จะเรียงไปอย่างนี้นะฮะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูกว้างแล้วก็ดูโล่งกว่านั่นเองครับถ้าบ้านหน้าแคบนะฮะคืออาจจะหน้ากว้างสัก5 เมตร6 เมตรแล้วก็ลึกเข้าไป10 เมตรนะครับเวลาเรียงเข้าไปจะเป็นแนวยาวเข้าไปข้างในครับ ส่วนตรงนี้นะฮะที่โอ๊ตอยู่ตรงนี้คือโซน living นะครับคือบ้านไทยนี้เนี่ยให้จริงมันเหมือนกับบ้านไทป์ Mezzo เลยนะเพราะว่า living มันก็จัดวางคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ที่ผมเห็นเลยว่าแตกต่างคือในส่วนของโซฟานะผมมองว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้นะฮะได้ใหญ่กว่าบ้านไทป์ Mezzo อยู่พอสมควรเลยนะเนี่ยผมนั่งดูอันนี้คือโซฟาขนาดใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวโซน living เนี่ยการตกแต่งดีไซน์อันนี้คือเขาทำแบบให้ดูว่าคุณสามารถวางทีวีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตกแต่งบริเวณอย่างนี้เป็นอย่างนี้ได้แต่ที่สำคัญครับตรงนี้ผมเปิดให้ดูครับตรงโซน living เนี่ยเขาจะมีประตูนะครับที่สามารถออกไปบริเวณทางด้านหลังบ้านได้นะฮะตรงส่วนนี้ดีเลยนะครับประตูตรงนี้เสร็จปุ๊บจะมีชานนะครับแล้วก็หลังบ้านนะครับไทป์ Grosso ทุกๆหลังนะเขาจะมีน้ำพุหลังบ้านนะครับอยู่ตรงกลางบ้านให้เลยนะฮะ ทุกๆหลังมีแบบนี้เลยเพราะว่าเขาพยายามโชว์นะครับว่าสวนหลังบ้านเนี่ยจะเป็นสวน private ของเราคุณสามารถไปตกแต่ง landscape นะครับแบบไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการแล้วก็มีน้ำพุนะฮะอยู่หลังบ้านนะครับสามารถพักผ่อนบริเวณทางด้านหลังบ้านได้นะฮะถัดจากโซน living นะครับก็จะเป็นโซน dining นะฮะแต่ผมโชว์นี้ก่อนนะครับฝั่งขวามือทุกท่านตรงนี้คือบันไดที่ขึ้นบริเวณชั้น2นะฮะ layout ของบันไดเนี่ยเขาจะเหมือนกับไทป์ Mezzo นะครับคืออยู่ติดทางฝั่งนี้นะครับคือบันไดมันไม่ได้อยู่กลางบ้านนะครับทำให้ตัวบันไดเนี่ยมันไม่ได้ดูเกะกะนะฮะบางที่เนี่ยบันไดอยู่กลางบ้านเนี่ย layout ฟังก์ชันมันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยแต่ที่นี่ผมชอบนะคือมันทำให้ตัวฟังก์ชันการใช้งานในบ้านเนี่ยนะครับมัน flow ดีนะฮะไม่มีบันไดมาคอยกั้นตรงส่วนนี้ครับแล้วก็ตรงนี้คือส่วนของ โซนรับประทานอาหารนะฮะหรือ dining area นั่นเองนะครับตรงนี้เขาก็จะเรียงให้ดูนะฮะสามารถวางแบบ4ที่นั่งได้ แต่ผมบอกไปแล้วว่าพื้นที่ฟังก์ชันตัวบ้านเนี่ยมันเหลือนะครับคุณสามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ก็ได้นะ6ที่นั่งเนี่ยได้อย่างสบายๆเลย และที่สำคัญตรงนี้คือไฮไลท์ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ ตัวของโซนตรงนี้นะครับโซนของ dining โซนรับประทานอาหารเนี่ยเหมือนกับโซน living เลยนะครับเขามีประตูเยอะมากนะฮะสามารถออกไปได้ทุกส่วนของตัวบ้านเลยนะครับตรงส่วนนี้ เมื่อเราเปิดออกไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณของน้ำพุนะฮะที่อยู่ตรงนี้เลย ถ้าเราแบบช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆเนี่ยนะฮะติดมุ้งลวดหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็กินข้าวบริเวณนี้นะฮะฟังเสียงน้ำพุตรงนี้โอ้โหอันนี้ feel ดีมากนะครับ มีน้ำพุตรงนี้นะฮะโครงการเขาทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้คือส่วนที่ดีผมชอบนะ มันได้ feel บรรยากาศของการพักผ่อนภายในบ้านเนี่ยนะครับได้ดีมากเลย โอเค ส่วนถัดมาครับ คือถ้าใครดูเมโซจะเห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับ ส่วนแรกเลยคือห้องครัว นะครับ บ้านไทเมโซจะมีห้องครัวที่เป็นกระจกนึกออกไหมฮะ แล้วก็เราจะเห็น แต่ที่นี่เนี่ยเขาแบ่งออกไปเลยนะครับ ว่าโซนครัวนะครับจะเป็นห้องต่างหากอยู่ภายในเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะครับ แล้วตรงนี้นะก็จะเป็นโซน built-in นะครับที่สามารถทำเป็นตู้นะครับ ตรงนี้จริงๆผมมองว่าถ้าใครอยากบิวตรงนี้ทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ปูหินอ่อนตรงนี้นะฮะแล้วก็มี hood อะไรเงี้ยทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับหรือเป็นโซนของ European Kitchen บริเวณนี้ได้เพราะว่ามีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับ ส่วนด้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งนะฮะประตูนี้คือประตูที่เข้าจากส่วนของโรงจอดรถนะครับ เมื่อเราเปิดประตูนี้เข้ามาเราสามารถเข้ามาภายในบ้านแล้วก็เดินไปบริเวณของห้องครัวได้เลยครับ คือบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีส่วนของครัวนะครับที่แตกต่างกับบ้านไทเมโซเลยนะฮะคือบ้านไทเมโซเนี่ยห้องครัวเขาจะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นโซน living มองเห็นโซน dining ได้ แต่ที่นี่นะครับจะเป็นแบบครัวปิดเลยนะครับ คือมีประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็แยกสัดส่วนนะครับระหว่างโซนของ living ออกไปเลยนะครับ สามารถเปิดประตูตรงนี้เข้าไปได้ครับ บริเวณภายในห้องครัวนะครับ คือห้องครัวหลังนี้เนี่ยเป็นห้องครัวขนาดพอเหมาะเลยนะครับ และที่สำคัญผมชอบนะคือบ้านโครงการนี้เนี่ยเขามีกระจกให้เยอะอย่างภายในห้องครัวเองนะครับก็มีกระจก2ด้านเลย2ฝั่งเลยนะครับทำให้แสงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในห้องครัวได้อย่างเพียงพอนั่นเองนะฮะห้องครัวตรงนี้ก็จะมีประตูนะครับที่สามารถออกไปโซนบริเวณซักล้างได้นะครับส่วนถัดไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณบนชั้น 2 กันนะฮะอ้อแต่ว่าก่อนขึ้นชั้น2นะครับผมพาดูตรงนี้ก่อนนะส่วนที่ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นส่วนของตู้เก็บของนะครับที่อยู่ใต้บันไดนะฮะที่เขาทำเอาไว้ให้นะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันในการเก็บของได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้น 2 กันครับ แล้วก็บนชั้น 2 ของบ้านครับเขาจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ห้องนอนนะแล้วก็ 2 ห้องน้ำนะครับ layout ของห้องนะครับคือห้องนอนใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับห้องนอนที่ 2 อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ห้องนอนที่ 3 อยู่หลังบ้านครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องนอน master ก่อนครับ และตรงบริเวณนี้ครับคือส่วนของห้องนอนใหญ่นะฮะของบ้าน type Grosso นี้ที่จริงเนี่ยห้องนอนใหญ่นะครับของบ้าน type Grosso และ Mezzo เนี่ยผมมองว่า layout คล้ายกันเลยแหละนะครับไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยและที่สำคัญที่ผมชอบเลยคือห้องนอนใหญ่จะเห็นวิวทั้งสองด้านเลยนะครับคือด้านนี้จะเป็นบริเวณทางด้านหน้าบ้านนั่นเองฮะก็จะมองเห็นทางด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีกระจกขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณทางด้านหลังบ้านครับด้านหลังบ้านเขาก็จะมีกระจกนะครับมีประตูที่สามารถออกไปได้นะฮะตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีระเบียงนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้านจะมองเห็นวิวทางด้านหลังบ้านนั่นเองภายในห้องนอนเขาตกแต่งเอาไว้ให้ดูแล้วว่าคุณสามารถวาง layout ห้องยังไงได้บ้างตรงนี้เป็นเตียงนะครับขนาด king size ได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ทำเป็นชั้นนะฮะตรงนี้สามารถวางทีวีได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ walk-in closet กันครับ ในบริเวณของ walk-in closet นะครับคือห้องนอน master เหมือนกับตัวของ type Mezzo เลยฮะคือเขาได้ทำนะครับตัวแบ่ง partition นะครับแบ่งการใช้งานของ walk-in closet เอาไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้คุณสามารถ build นะครับตู้เสื้อผ้าแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ติดกับ walk-in closet นะครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับภายในห้องนอนนี้นั่นเองครับ และถัดมาครับก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนที่2ฮะห้องนอนที่2ตรงนี้นะครับ layout เขาเนี่ยจะอยู่บริเวณส่วนของทางด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือห้องนี้ผมชอบเลยคือมันมีกระจกนะครับทั้ง2ด้านเลยนะฮะกระจกตรงข้างๆเตียงด้วยนะครับเป็นกระจกสูงนะครับขนาดใหญ่เลยที่อยู่ข้างเตียงแล้วสามารถลงเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้อย่างสบายเลยนะแล้วก็ตรงด้านหน้านะครับก็จะมีกระจกอีกด้านหนึ่งนะฮะที่สามารถมองเห็นบริเวณทางด้านหน้าบ้านได้นั่นเองครับแล้วก็การตกแต่งภายในห้องนะฮะคุณสามารถ build in interior แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าแบบนี้ได้เลยครับ ถัดมาครับบริเวณของห้องนอนห้องสุดท้ายฮะสำหรับห้องนอนนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยขนาดของห้องนะครับเท่ากับห้องนอนที่2นะแต่ห้องนี้เนี่ยครับเขาตกแต่งเอาไว้ให้ดูว่าสามารถลงเตียงขนาด 3.5 ฟุตได้แต่ที่จริงเนี่ยมันก็ลงเตียง 5-6 ฟุตได้แบบห้องนอนที่2เลยนั่นเองแล้วก็ layout ของห้องนี้ครับ layout เขาจะอยู่บริเวณส่วนทางด้านหลังบ้านนะฮะก็จะมีกระจกอีกแล้วบ้านหลังนี้นะครับกระจกเยอะมากนะครับห้องนอนนี้ก็มีกระจกบริเวณทางด้านหลังบ้านนะขนาดใหญ่นะครับที่สามารถมองเห็นวิวสวนทางด้านหลังบ้านได้ฮะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายบนชั้น2นะครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนี้นะฮะห้องน้ำนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับระหว่างห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3นั่นเองครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมดนะฮะของบ้านตัวอย่าง type Grosso ที่โอ๊ตพาทุกท่านมารับชมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตจะมาสรุปข้อมูลนะครับแล้วก็ข้อดีของบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวัสดุการก่อสร้างนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ดินนะครับในตอนนี้เริ่มต้นตั้งแต่74ตารางวาเป็นต้นไปนะครับพื้นที่ใช้สอยนะอยู่ที่200ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมด3ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะฮะข้อแรกเลยที่ผมชอบนะคือเป็นบ้านหน้ากว้างนั่นเองฮะพอเป็นบ้านหน้ากว้างเนี่ยผมมองว่าการจัด layout แล้วก็จัดเรื่องการลงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่ายด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีกระจกเยอะมากนะฮะทางด้านหน้าบ้านเองนะครับแล้วก็ทางด้านหลังบ้านเองนะฮะทำให้แสงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในบ้านได้อย่างเพียงพอนะฮะแล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากๆเลยครับแต่ก็คงมีใครหลายๆคนนะครับที่แบบว่ามีความกังวลนะเพราะว่ากระจกเยอะกังวลในเรื่องของความร้อนนะครับโครงการเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะฮะเพราะว่าโครงการเนี่ยเขาได้ใส่ใจในเรื่องตรงนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องกระจกเองก็ตามนะครับโครงการเนี่ยเขาได้ใช้กระจกเขียวตัดแสงนะฮะสามารถสะท้อนความร้อนได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของหลังคานะครับโครงการเนี่ยได้ใช้ฉนวนนะครับของ SCG กระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยเป็น CPAC นะครับสามารถสะท้อนรังสีความร้อนเนี่ยได้ถึง 95% เลยนะฮะแล้วก็เรื่องฐานรากของตัวบ้านนะครับโครงการเนี่ยได้ใช้ฐานรากนะครับเป็นชนิดเสาเข็มนะฮะแล้วก็ตัวผนังนะครับการก่อสร้างเนี่ยได้ใช้อิฐมอญแดงหมดเลยนะฮะอิฐมอญแดงเนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะครับในเรื่องของการต่อเติมนะครับทุบเคาะตอกเจาะนะครับสามารถต่อเติมตัวบ้านในอนาคตได้ง่ายนั่นเองฮะและที่สำคัญโครงการก็ได้วางระบบท่อปลวกนะครับเอาไว้โดยรอบบ้านนะฮะง่ายต่อการฉีดพ่นนะครับแล้วก็เติมน้ำยาปลวกครับและเรื่องสุขภัณฑ์โครงการก็ได้ใช้สุขภัณฑ์นะครับของ American Standard ในทุกๆจุดของตัวบ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับฝักบัวรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำทั้งหมดครับ แล้วก็ถัดไปนะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพาทุกท่านนะไปดูบ้านเปล่าของโครงการนะครับที่เป็นบ้านขายจริงๆกันเลยนะฮะว่าบ้านเปล่าเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงแล้วก็เราไปดูหลังบ้านนะครับของบ้านหลังนั้นนะฮะว่าสวนหลังบ้านที่ไม่ติดใครเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามโอ๊ตไปดูบ้านหลังนู้นกันได้เลยครับ และตอนนี้ครับโอ๊ตก็ยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านนะฮะที่เขาเปิดขายอยู่ตอนนี้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านเปล่านะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นแปลงหัวมุมเลยนะครับทุกคนแล้วก็ที่ดินของบ้านหลังนี้เนี่ยถึง84ตารางวาเลยนะฮะแล้วเป็นแปลงหัวมุมด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับคือส่วนบริเวณหน้าบ้านนะฮะตรงนี้คือส่วนโรงจอดรถนะครับคือทุกอย่างเนี่ย layout นะครับหน้าบ้านต่างๆดีไซน์ทุกอย่างเหมือนบ้านตัวอย่างที่ผมได้รีวิวไปแล้วหมดเลยนะครับแต่ทีนี้ผมพามาดูนะฮะในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับโครงการเนี่ยเขาก็จัดสวนนะครับพื้นฐานเอาไว้ให้นะฮะมีต้นไม้พุ่มนะครับมีสนามหญ้านะฮะที่ปูเอาไว้ให้รอบบ้านเลยนะครับแล้วก็ภายในบ้านนะฮะคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านเปล่านะครับโครงการเนี่ยเขาจะขายเฉพาะบ้านเปล่าเท่านั้นนะฮะแต่โครงการบอกว่าถ้าคุณต้องการ request ให้โครงการตกแต่งบ้านนะครับออกแบบ interior ให้เหมือนกับบ้านตัวอย่างก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับโครงการก่อนได้นะสำหรับตรงนี้ผมให้ดูเปรียบเทียบนะครับว่าบ้านเปล่านะฮะเป็นยังไงนะครับ layout ทุกอย่างนะครับเหมือนกับบ้านตัวอย่างที่ผมได้รีวิวไปเลยคุณสามารถตกแต่งเองนะครับ create นะฮะ interior เองตามสไตล์ที่คุณต้องการได้นะครับคุณจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าบ้านเนี่ยมันโล่งฮะเห็นไหมครับว่ากระจกเนี่ยเยอะมากๆนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยมีกระจกเยอะมากเลยนะครับทำให้แสงจากภายนอกนะครับในช่วงเวลาอย่างนี้นะฮะอันนี้คือช่วงบ่ายๆนะครับแสงเข้ามาได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตจะพาทุกท่านนะฮะไปดูบริเวณสวนหลังบ้านกันคือโครงการนี้เขาบอกแล้วว่าเขาเน้นย้ำตรงสวนบริเวณหลังบ้านครับ และทุกคนฮะตอนนี้โอ๊ตอยู่ตรงหลังบ้านนี้เห็นไหมฮะว่าหลังบ้านที่กว้างมากนะครับที่ดิน 84 ตารางวานะครับมีพื้นที่หลังบ้านใหญ่จริงๆเลยนะครับและตรงนี้ที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับบ้านทุกหลังเขาจะให้น้ำพุแบบนี้หมดเลยนะครับนี่เป็นน้ำพุหลังบ้านนะฮะคุณสามารถมาตกแต่งไม้พุ่มนะครับตามที่คุณต้องการได้เลยเลี้ยงปลาก็ได้นะผมว่านะฮะตรงนี้เลี้ยงปลาเล็กๆได้เลยนะสบายๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่าหลังบ้านไม่ติดใครเป็นยังไงอันนี้คือบริเวณหลังบ้านนะครับฝั่งนู้นผมจะให้ดูอันนี้คือถ้าเรายืนอยู่ในภายในบ้านนะแล้วเรามองออกไปเห็นไหมว่าสเปซของตัวบ้านผนังบ้านของแต่ละหลังเนี่ยจะห่างกันเยอะมากนะครับถ้าเป็นโครงการจัดสรรทั่วๆไปหลังบ้านเนี่ยชิดติดกันเลยนึกออกไหมครับแต่ตรงนี้เห็นไหมว่าสเปซของหลังนี้ก็กว้างหลังนู้นก็กว้างนะครับและที่สำคัญตามผมมาดูนี่นะฮะตามมาเลย ผมพามาดูตรงบริเวณสวนนะครับที่อยู่หลังบ้านเราอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้คือพื้นที่ส่วนกลางนะฮะเป็นสวนสาธารณะนะครับเป็นสวนพื้นที่ส่วนกลางโครงการไม่ใช่พื้นที่ของเรานะแต่เป็นพื้นที่โครงการที่เขาทำเอาไว้ให้เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับและมีต้นไม้นะฮะเว้นระยะห่างของบ้านแต่ละหลังด้วยคือมันดีมากทุกคนครับคือมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนอยู่ในโครงการจัดสรรนะฮะนึกออกไหมบ้านบางทีเนี่ยอย่างบ้านผมอยู่ในโครงการจัดสรรเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าบ้านเนี่ยผนังหลังบ้านเราเนี่ยติดกันแล้วถ้าเราต่อเติมครัวออกมานะครับมันก็ติดกันเลยแต่ตรงนี้นะครับเขามีสเปซต่อให้เราต่อเติมบ้านเต็มพื้นที่นะฮะก็ยังมีพื้นที่เหลือตรงนี้อีกสามารถมาเดินเล่นนะครับพักผ่อนได้แล้วดูนะฮะคือมันยาวมากเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าแคบๆเลยนะอันนี้ผมว่ากว้างมากนะครับกว้างจริงๆนะครับอันนี้คือส่วนที่โครงการเขาชูจุดแข็งเลยและผมบอกว่าเป็นโครงการหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ตอนนี้นะครับที่เขาทำแบบนี้นะฮะเพราะว่าการที่โครงการทำแบบนี้เขาต้องเสียพื้นที่ส่วนกลางไปเยอะเลยนะครับตรงนี้ฮะคือจุดเด่นของโครงการเพลินจิตคอลิน่าที่ผมอยากนำเสนอนะฮะสำหรับใครที่สนใจโครงการนี้แล้วมองว่าโครงการนี้เนี่ยตอบโจทย์ของคุณนะในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยและพื้นที่ส่วนกลางที่มีขนาดเยอะและใหญ่ขนาดนี้นะครับคุณสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับโครงการเพลินจิตคอลิน่าฮะที่โอ๊ตพาทุกท่านนะครับไปรับชมบ้านตัวอย่างทั้ง2 type ของเขากันนะฮะที่จริงโครงการนี้เนี่ยยังมีบ้านอีกหลายแบบเลยนะครับมีบ้านพูลวิลล่ากันด้วยนะฮะและโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ตอนนี้ที่หลังบ้านเขาเนี่ยไม่ติดใครอย่างนี้เลยนะครับแล้วมีพื้นที่สวนหลังบ้านนะถ้าใครสนใจโครงการนี้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะหรือถ้าใครมีข้อมูลตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับคุณสามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของโครงการได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างได้ตลอดเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตแล้วก็ทีมงานเชียงใหม่เลิฟโฮมนะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับในช่อง Channel YouTube ของเรากันด้วยครับสำหรับวันนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ